ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ประจำปีการศึกษา 2563 ด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้า นางสาวจิตตานันท์ นิพิชชนรักษ์ ครูแผนกวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ประวัติผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้า นางสาวจิตตานันท์ นิพิชชนรักษ์ เกิดเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2529 ปัจจุบันอายุ 36 ปี ภูมิลำเนา อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 19 หมู่ 9 บ้านหนองทรายเด่น ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี การศึกษา ปีพุทธศักราช 2542 จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านเตยคุรุราชวิทยา ปีพุทธศักราช 2548 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเขมราฐพิทยาคม ปีพุทธศักราช 2552 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาการบัญชีจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ ข้าพเจ้าเริ่มบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2561 ตำแหน่งครูผู้ช่วยวิทยาลัยการอาชีพเซกา ตำบลเซกา อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ปัจจุบัน ตำแหน่งครู คศ1 แผนกวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี รวมอายุราชการ 4 ปี การปฏิบัติการสอนที่ได้รับมอบหมายตามตารางสอนภาคเรียนที่ 2/2563 โดยมีชั่วโมงการสอนจำนวน 30 ชั่วโมง ดังต่อไปนี้ 1. วิชาการบัญชีชั้นสูง 2 ระดับ ปวส 2 จำนวน 4 ชั่วโมง 2. วิชาการพัฒนาบุคลิกภาพระดับ ปวช 2 จำนวน 3 ชั่วโมง 3. วิชากระบวนการจัดทำบัญชี ระดับ ปวช 3 จำนวน 10 ชั่วโมง 4. วิชาการบัญชีตั๋วเงินระดับ ปวช 3 จำนวน 6 ชั่วโมง 5. วิชาโครงการระดับ ปวช 3 จำนวน 4 ชั่วโมง 6. วิชากฎหมายธุรกิจระดับ ปวส 1 จำนวน 3 ชั่วโมง รายงานชั่วโมงการปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา 2563 1. ชั่วโมงสอนตามตารางงานจำนวน 1,062 ชั่วโมง 2. งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน 108 ชั่วโมง 3. การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพจำนวน 56 ชั่วโมง 4. งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน 108 ชั่วโมง การพัฒนาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนดจำนวน 30 ชั่วโมง หลักสูตรโครงการอบรมพัฒนาทักษะครูอาชีวศึกษา ด้านการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ผลงานการประเมินที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่เมื่อสิ้นปีการศึกษา ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 1.1 การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีการพัฒนาหลักสูตร รายวิชากระบวนการจัดทำบัญชี โดยได้นำมาวิเคราะห์และจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับจุดประสงค์รายวิชา สมรรถนะรายวิชา สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ และนำผลการประเมินการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น 1.2 การจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจะทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร มีการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นรายหน่วย นำมาปรับปรุงเนื้อหาและวิธีการจัดการเรียนการสอนในแต่ละหน่วย ให้สอดคล้องกับสภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1.2.2 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร ซึ่งได้จัดทำในรายวิชากระบวนการจัดทำบัญชี ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาการบัญชี มีการบันทึกหลังการสอน และนำผลไปพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นรายหน่วย แล้วนำมาปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ ปรับปรุงเนื้อหาและกลวิธีการจัดการเรียนการสอนในแต่ละแผนให้สอดคล้องกับสภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ปรับกระบวนการสอนตามสภาพผู้เรียน มีการสร้างสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับเนื้อหา และจุดประสงค์การจัดการเรียนรู้ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้คำปรึกษาร่วมกัน ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ และเป็นไปตามเป้าหมายที่วิทยาลัยกำหนด ตัวชี้วัดที่ 1.2.4 คุณภาพของผู้เรียน คุณภาพของผู้เรียน นอกจากจะเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบในตัวของผู้เรียนแล้ว กระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน นับว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ซึ่งข้าพเจ้าได้จัดการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตอบสนองความสนใจของผู้เรียน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามจุดประสงค์การจัดการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ 1.3 การสร้าง และการพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการเลือกคัดสรรสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ จุดประสงค์รายวิชา และสมรรถนะรายวิชา โดยได้ร่วมแลกเปลี่ยนสื่อสารการเรียนการสอนใบงานต่างๆ ผ่านกลุ่มแอปพลิเคชัน LINE Facebook ซึ่งเป็นหนึ่งในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำใบงาน สื่อนวัตกรรม คำแนะนำ คำติชมต่างๆ มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน และมีการบันทึกการสร้างสื่อ การผลิตสื่อ นวัตกรรม รายงานต่อผู้บังคับบัญชาเป็นประจำ ตัวชี้วัดที่ 1.4 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้า มีการพัฒนาเครื่องมือและการประเมินผลการจัดการเรียนรู้หลายรูปแบบ โดยใช้กระบวนการสังเกต การสอบถาม การสัมภาษณ์ ผู้โต้ตอบกับนักเรียนอย่างมีจุดหมาย การประเมินผลจากสภาพจริง ซึ่งได้มีการบันทึกการจัดการเรียนรู้เป็นรายหน่วย นำผลมาปรับปรุงพัฒนาผู้เรียน จัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ให้กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ และประเมินผลเข้าด้วยกัน ซึ่งจะเอื้ออำนวยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้เต็มตามศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ด้วยการทำวิจัยในชั้นเรียน โดยใช้รูปแบบวิจัยและพัฒนา ซึ่งเป็นรูปแบบที่สามารถแก้ปัญหาพัฒนาการเรียนรู้ในชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ สืบค้นสาเหตุของปัญหา โดยแสวงหาวิธีการแก้ปัญหาเชิงพัฒนา อันเป็นผลต่อการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ซึ่งในปีการศึกษา 2563 ได้ทำวิจัยเรื่อง การศึกษาพฤติกรรมด้านวินัยในห้องเรียน ความขยันและแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชากระบวนการจัดทำบัญชี ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 3 แผนกวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ 2. ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการสร้างบรรยากาศการจัดการเรียนรู้ที่อบอุ่น มีความเอื้ออาทร มีความสัมพันธ์ฉันมิตร และมีการจัดโต๊ะเก้าอี้ของผู้เรียนอย่างเป็นระเบียบ ซึ่งจะฝึกให้ผู้เรียนมีระเบียบวินัยไปในตัว มีแสงสว่างที่พอเหมาะ มีการจัดป้ายนิเทศ และแผนภูมิแสดงความก้าวหน้าทางการเรียน ซึ่งจะช่วยสร้างความสนใจให้ผู้เรียนตั้งใจเรียนมากขึ้น และข้าพเจ้าได้รับการนิเทศการสอน และนิเทศการจัดการชั้นเรียนเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้า มีกระบวนการดำเนินงานช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มจากรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำข้อมูลประวัตินักเรียน และได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน สัมภาษณ์นักเรียนตามความเป็นอยู่ ทำให้ทราบถึงสภาพปัญหา นำไปสู่การป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด ตัวชี้วัดที่ 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำวิชา ข้าพเจ้า มีการรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนในทุกๆด้าน นำมาวิเคราะห์ สังเคราะห์อย่างเป็นระบบ มีความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ทั้งนี้ เพื่อเป็นข้อมูลในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียนในชั้นเรียนและรายวิชาที่รับผิดชอบ 3. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการพัฒนาตนเอง ID Plan และได้ดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงานตามความต้องการและจำเป็น โดยได้เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาทักษะครูอาชีวศึกษา ด้านการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จำนวน 30 ชั่วโมง และยังเข้าร่วมอบรมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานที่รับมอบหมาย รวมไปถึงการเรียนรู้อบรมด้วยตนเอง หลักสูตรออนไลน์ และได้นำความรู้ที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองมาพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้า มีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับครูในแผนกวิชาการบัญชี และครูที่สอนในระดับชั้นเดียวกัน โดยร่วมแสดงบทบาทชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ด้วยความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร มีวิสัยทัศน์ เป้าหมาย และภารกิจร่วมกัน ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติสละเวลาอันมีค่ายิ่งมาประเมินกลั่นกรองตรวจสอบข้อมูล เอกสารหลักฐานในการปฏิบัติงาน เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะในวันนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ